สวัสดีครับผมช่างหน่อยรัชพลนะครับวันนี้ก็จะพามาชมหลังคาเหล็กเมทัลชีทนะครับแบบซ่อนรางน้ำนะตัวนี้ก็ลูกค้าก็จะเลือกเป็นสีน้ำตาลนะครับตัวนี้ข้างบนนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังจะทำการใส่ครอบนะครับหรือ flashing นะครับครอบนี้ผมก็สั่งมาจากโรงงานนะครับหลังคาก็เป็นหลังคาสีน้ำตาลนะครับเหล็กที่เราใช้เป็นเชิงชายก็จะเป็นเหล็กนิ้วกับ4นิ้วนะครับอันนี้เป็นด้านบนของหลังคานะนี่นะครับรางน้ำก็จะเป็นรางน้ำสังกะสีนะครับตอนนี้อยู่ได้10 ปีนะรางน้ำนี้นะครับครับก่อนจะทำการใส่ผมก็ทำการยิง ซิลิโคนไว้นะครับ ยิงซิลิโคนไว้แล้วนะ นะครับตอนนี้ช่างก็ทำการยิงครอบอยู่นะครับความสวยงามนะครับนี่นะ ผมจะใส่อยู่แค่นี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ หลังคานี้เป็นหลังคา PU โฟมนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างล่างนะครับส่วนของข้างล่างก็จะประมาณนี้นะครับนี่ก็คือด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งซ้ายมือผมนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะสวยงามประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ครับเหล็กที่เราใช้ก็จะเป็นเหล็ก4นิ้วคูณ2นิ้วนะครับ แปรนะครับแปรนะครับนี่นะแปรก็คือจะเป็นแปร นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับใส่เป็นแปรคู่นะครับใส่แปรคู่ไป วางพาดอยู่ข้างบนของจันทันนะครับ เสาก็4นิ้วนะครับแล้วก็ใส่ช่องกลางนั้น3เส้นก็คือเหล็กนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับ เราจะวาง4นิ้วเป็นแนวนอนนะครับนี่ ทาด้วยสีดำด้านนะครับส่วนหลังคาก็เป็นหลังคา PU นะครับ PU โฟมอัดมา ตอนนี้ส่งไปอัดที่โรงงานที่พิษโลกนะครับ ส่วนระหว่างนี้ก็จะเป็นขาค้ำนะครับ นี่ขาค้ำ2เส้นเราจะใช้ ตรงกลางเป็นเหล็กนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับค้ำเราก็ใช้เป็น4นิ้วนะครับ ของข้างล่างก็จะเรียบเนียนสวยงามประมาณนี้เลยท่อเราก็ทาด้วยดำด้านนะครับท่อเราก็จะลงแนบกับเสาเลยนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ